สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ เข้ามาแล้วต้องกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารใหม่ๆ และข่าวสารทางด้านการเงินที่สำคัญที่น่าสนใจไว้ด้วยนะคะ วันนี้เรามาดู 3 สินเชื่อของธนาคารกรุงไทยนะคะ ได้แก่สินเชื่อกรุงไทยใจดี สินเชื่อกรุงไทย Smart Money และบัตรกดเงินสดกรุงไทยค่ะ สามารถยืมเงินด่วนได้ 5,000 บาท รู้ผลภายใน 5 นาที ผ่านแอปพลิเคชันของธนาคารกรุงไทยได้เลยค่ะ ล่าสุดนะคะ ธนาคารกรุงไทยได้ออกสินเชื่อกรุงไทยใจดี มีวงเงินด่วนอนุมัติไวใน 5 นาที อนุมัติวงเงินตั้งแต่ 5,000 บาทจนถึง 100,000 บาท สมัครได้ผ่านทางแอปพลิเคชันของธนาคารกรุงไทยนะคะ ที่ชื่อว่าแอป KrungthaiNext ค่ะ ซึ่งสินเชื่อกรุงไทยใจดีสามารถสมัครได้โดยไม่ต้องใช้เอกสารนะคะ พร้อมกันนี้ไม่ต้องมีบุคคลค้ำประกันอีกด้วยค่ะ ซึ่งจะคิดดอกเบี้ยเฉพาะตามยอดเงินที่เราใช้วงเงินไป และมีระยะเวลาการกู้สูงสุดถึง 1 ปีค่ะ เรามาดูจุดเด่นของสินเชื่อกรุงไทยใจดีกันเลยนะคะ ข้อแรกก็คือสินเชื่อกรุงไทยใจดี จะให้วงเงินสูงสุด 0.7 เท่าของรายได้สุทธิที่เข้าบัญชีกรุงไทยค่ะ และ 2 คือคิดดอกเบี้ยที่อัตราดอกเบี้ย 15-24% ต่อปี และหักบัญชีในการชำระดอกเบี้ยทุกวันที่ 24 ของเดือนค่ะ และข้อ 3 เมื่ออนุมัติวงเงินแล้ว สามารถเบิกใช้วงเงินได้จากบัญชีเงินเดือนกรุงไทยค่ะ ในการสมัครสินเชื่อกรุงไทยใจดีนะคะ ท่านจะสามารถสมัครได้ก็ต่อเมื่อมีบัญชีเงินเดือนกับธนาคารกรุงไทยเท่านั้นค่ะ และทางธนาคารกรุงไทยจะส่งลิงก์เชิญให้สมัครนะคะ ซึ่งเมื่อกดลิงก์สมัครแล้วก็จะสามารถสมัครผ่านแอปพลิเคชันกรุงไทยที่ชื่อว่า KrungthaiNext แล้วก็รู้ผลได้ภายใน 5 นาทีเท่านั้นค่ะ สินเชื่ออีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเป็นสินเชื่อบัตรกดเงินสดกรุงไทย เป็นบริษัทในเครือนะคะ ที่ชื่อว่า KTC proud ค่ะ เป็นบัตรกดเงินสดที่นอกจากจะใช้กดเงินสดฉุกเฉินได้แล้ว ยังสามารถใช้ผ่อนสินค้า 0% ที่ร่วมรายการได้อีกด้วยค่ะ จุดเด่นของ KTC proud นะคะ ก็คือไม่มีค่าธรรมเนียมตลอดชีพค่ะ แล้วก็ผ่อนได้นาน 12-36 งวดค่ะ สมัครง่ายเพียงมีรายได้ขั้นต่ำ 12,000 บาทต่อเดือนขึ้นไปเท่านั้นค่ะ และเบิกถอนเงินสดออนไลน์ได้ตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมกันนี้จะอนุมัติวงเงินขั้นต่ำ 10,000 บาท และสูงสุดอยู่ที่ 3 ล้านบาทค่ะ สำหรับการสมัครบัตรกดเงินสดนะคะ KTC proud สามารถสมัครทางออนไลน์ได้เลยนะคะ วิธีแรกก็คือกรอกข้อมูลสมัครที่เว็บไซต์ของ KTC ได้เลยค่ะ และ 2 ใส่ชื่อนามสกุลนะคะ เบอร์โทรติดต่อพร้อมกับอีเมล ข้อ 3 ก็คือเลือกรายได้ และก็ยอมรับข้อตกลงค่ะ จากนั้นให้กดส่งข้อมูลและรอการติดต่อกลับจากทางบริษัทนะคะ และท่านที่ได้รับการอนุมัติก็จะทราบผลการอนุมัติผ่านทาง SMS เบอร์โทรศัพท์มือถือที่ท่านได้ลงทะเบียนเอาไว้ค่ะ และสินเชื่อตัวถัดมาก็คือสินเชื่อกรุงไทย Smart Money นะคะ ตัวนี้เป็นสินเชื่อที่ให้ผู้กู้สามารถกู้ได้ทุกคน โดยที่ไม่ต้องมีบัญชีเงินเดือนกับธนาคารกรุงไทยค่ะ ซึ่งตัวนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการยืมเงิน และเงินที่ท่านได้รับอนุมัติจะโอนเข้าบัญชีกรุงไทย ที่ให้วงเงินกู้สูงสุดถึง 1 ล้านบาท และจะให้วงเงินไม่เกิน 5 เท่าของรายได้ พร้อมกับอัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง 20% ต่อปีเท่านั้นค่ะ สามารถกู้ได้โดยที่ไม่ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกัน หรือบุคคลค้ำประกันด้วยนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะสำหรับสินเชื่อกรุงไทย Smart Money นะคะสำหรับบุคคลธรรมดาค่ะ กู้ได้สูงสุดอยู่ที่ 1 ล้านบาท แล้วก็อัตราดอกเบี้ย 20% ต่อปี ระยะเวลาการกู้ 12-60 เดือนค่ะ ส่วนเจ้าของกิจการนะคะ กู้ได้สูงสุด 500,000 บาท และอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 22% ต่อปีค่ะ โดยธนาคารกรุงไทยได้กำหนดคุณสมบัติเอาไว้ คือบุคคลทั่วไปที่มีรายได้ต่อเดือนขั้นต่ำ 30,000 บาท และจะต้องมีอายุงานไม่น้อยกว่า 3 ปีค่ะ ซึ่งผู้ที่สนใจนะคะสามารถสมัครผ่านเว็บไซต์ของธนาคารกรุงไทยได้เลยค่ะ ที่ www.krungthai.com ค่ะสำหรับท่านที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ธนาคารกรุงไทยกับกรุงไทย Contact Center เบอร์โทรศัพท์ 021111111 ค่ะ หรือเข้าดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ด้วยตนเองที่ krungthai.com ค่ะ และเพิ่มเติมสำหรับแอปพลิเคชันของธนาคารกรุงไทยหรือว่ากรุงไทย Next นะคะ สามารถใช้บริการได้ทั้งฝากจ่าย กู้โอน แล้วก็เติมเงินนะคะ ครบทุกฟังก์ชันเลยค่ะ นอกจากนี้ยังมีบริการยืนยันตัวตนรูปแบบดิจิทัล หรือ NDID นะคะ กรุงไทย Connect แอปเป๋าตัง University Application แล้วก็กรุงไทย Telebanking พร้อมกับบริการกรุงไทย VTM ด้วยค่ะ สำหรับบริการยืนยันตัวตนรูปแบบดิจิทัลหรือ NDID นะคะ เป็นการอำนวยความสะดวกในการทำธุรกรรมทางการเงินจากทางภาครัฐและเอกชน ซึ่งอยู่ระหว่างให้บริการภายใต้ Regulatory Sandbox ของธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะ ซึ่งขั้นตอนการสมัครและเปิดบัญชีออนไลน์ผ่าน NDID นะคะ ก็คือต้องเปิดบัญชีออนไลน์สำหรับลูกค้าใหม่ผ่านระบบ NDID และทำตามขั้นตอนที่กำหนดไว้ที่หน้าเว็บไซต์ได้เลยค่ะ และทำตามขั้นตอนโดยจะมีการให้กดเปิดบัญชีออนไลน์สำหรับลูกค้าใหม่ และเลือกธนาคารที่ลูกค้ามีบัญชีอยู่ และเคยถ่ายภาพใบหน้าไว้ เพื่อยืนยันตัวตน จากนั้นทำรายการยืนยันตัวตนที่ธนาคารที่ให้บริการยืนยันตัวตน และKrungthaiNext ได้รับข้อมูลจากธนาคารที่ให้บริการยืนยันตัวตน และทำการถ่ายรูปตัวเองหรือเซลฟี่เพื่อตรวจสอบตัวตน หลังจากนั้นก็สามารถเปิดบัญชีกรุงไทยได้ค่ะ ซึ่งอันนี้เป็นบริการยืนยันตัวตนรูปแบบดิจิทัลแบบใหม่นะคะ ซึ่งสะดวกลดเวลาลดค่าใช้จ่ายไม่ต้องเดินทางไปแสดงตัวตนณสถานที่ทำงาน และปลอดภัยด้วยระบบเปรียบเทียบใบหน้าและเทคโนโลยีบล็อกเชน พร้อมกับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายในการให้บริการด้วยค่ะ ซึ่งบริการนี้เป็นบริการที่น่าสนใจมาก ๆ ของแอปพลิเคชันKrungthaiNext นะคะ ท่านที่สนใจสามารถใช้บริการด้วยการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันKrungthaiNext มาใช้ได้เลยค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมสามารถร่วมกันคอมเมนต์และแสดงความคิดเห็นได้ที่ใต้คลิปวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อของเราไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ